สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 8 เดือน 8 ปี 2025 กลับมาแจก เหมือนเดิม เมื่อวันที่ 6 ไม่ได้พูดคุยกัน ก็แจกแบบบอกโค้ดเลยบอกเวลาเลยก็ไม่ได้พูดคุยกัน เนื่องจากว่า ไม่สะดวก วันนี้มีเวลาว่างค่ะ ก็มาพูดคุยกัน ส่วนใครที่ คอมเมนต์มาบอกว่ามันรับยังไงหรือคอมเมนต์บอก keyword ที่คำอธิบาย ตรงคอมเมนต์อ่ะมันไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่า ช่องทางการรับพี่บอกตลอดเลยว่าลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้ว เราก็ไปดูที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนไปตาม ID Line ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเราไม่กดเพิ่มเพื่อนหรือว่าเราไม่เพิ่ม เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่าในไลน์พี่มีบอกหมดทุกอย่างแล้ว มีสอนวิธีการรับด้วยก็ไปกดเพิ่มเพื่อนเอา ส่วนเรื่องงานแจกของเราวันนี้ก็แจกเหมือนเดิมนะคะ แจกแบบ แอดไลน์แจกแบบบอกโค้ดอั่งเปา อย่างวันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำว่า ดอกไม้ ส่วนเวลาที่สามารถกดส่งลิงก์กดส่งโค้ดเพื่อรับลิงก์อั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:07 น.ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปาเราที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม เดี๋ยวรอให้มันเจอเว็บหรือแอปที่มันน่าสนใจแล้วเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปแนะนำให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เว็บเก่าแอปเก่าก็ทำไปก่อน เพราะว่าเขาก็ยังจ่ายอยู่นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ